ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะ สมุทัยกับนิโรธเกิดกับดับ นะ คำว่าสมุทัยมีหลายชื่อ เหตุเกิด หรือนิทานะสัมภวะเหตุเป็นแดนเกิดชาตกะปัปภวะเกิดหมดนะ การที่ปรากฏขึ้นการปรากฏขึ้นของขันธ์ การปรากฏขึ้นแห่งความรู้นะ จิตไปรับรู้อะไรเนี่ยเกิดนี่เกิด นิโรธคือดับ ทุกอย่างเนี่ยมีคนไปถามพระเจ้าหมด สมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมีคนถามพระเจ้าว่า คำว่านิโรธนิโรธ นั้นหมายถึงอะไรพระเจ้าข้า ความดับความดับหมายถึงอะไร พระตถาคตบอกว่า คือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ นั้นสมุทัย ก็คือการเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธรรมชาติใดที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์หรือทุกขสัจ ส่วนใหญ่เราชาวพุทธแม้แต่พระเอง ก็เข้าใจอริยสัจสี่ผิด คิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์เฉยๆ จนเข้าใจไปถึงต่างประเทศ ฝรั่งมังค่าเลยบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องความทุกข์ ไม่สอนเรื่องความสุข เข้าใจผิดเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงของโลก ว่าทุกอย่างมีการเกิดและการดับ ทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์ แต่คือขันธ์ทั้งห้า คือธรรมชาติใดก็ตามที่มีการเกิดและมีการดับ ธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์ แก้ว ดับได้ไหมได้แตกได้แก้วก็เป็นทุกข์ อาตมาไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งเขาส่งคำถามขึ้นมาแก้วมันเป็นทุกข์ยังไงครับ เพราะเขาคิดว่า ทุกข์คือความรู้สึกทุกข์ อย่างนี้ นี่คือความเข้าใจผิดของคน เนี่ยนะ ความไม่แยบคายการไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้พุทธวจนะเราจะไม่เห็นความแยบคายตรงนี้เลย นะ พระศาสดาจะอธิบายตรงนี้อย่างละเอียด หนังสือก็เป็นทุกข์ อาคารก็เป็นทุกข์คนก็เป็นทุกข์ นะ สัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุกข์ นามธรรมก็เป็นทุกข์ สุขก็เป็นทุกข์เพราะสุขเดินไปสู่ความดับไม่ใช่สุขคือความทุกข์นะ ทุกขังคือแตกสลายเข้าใจไหม อ่า